ทีนี้ครับสิ่งที่มันน่าสนใจคือถึงวันเนี้ยเราก็ไม่แน่ใจจริงๆว่าเป้าหมายของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดมันตรงกับรูเบน อโมริมจริงๆหรือเปล่าหรือตรงกันเป๊ะขนาดไหนในการพูดคุยกันก่อนจะเซ็นสัญญามารับงานคือคำว่าเป้าหมายของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดณเวลานี้ก็คือเราว่ากันถึงฤดูกาลนี้นี่แหละครับณเวลานี้แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเป้าหมายชัดเจนคือการติดท็อป 4 และดูจากตัวเลขคะแนนจนถึงเวลาเนี้ยเอาจริงๆก่อนที่รูเบน อโมริมจะเข้ามามันมีช่องว่างห่างคะแนนที่ไม่ได้เยอะขนาดนั้นแม้อันดับมันจะลูดลงไปล่วงอยู่อันดับ10กว่าก็ตามนะแต่ตัวเลขคะแนนที่ตามอยู่พื้นที่ท็อป 4 มันไม่ได้ห่างจนแบบเป็นไปไม่ได้ในขณะที่ฟุตบอลถ้วยถ้าเกิดว่าทำได้ก็ทำทำไม่ได้ก็เอาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะไปถึงได้แล้วกันแต่เป้าหมายหลักๆคือท็อป 4 ทีนี้ครับผมก็ไม่แน่ใจว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับรูเบน อโมริมเนี่ยเขาพูดคุยกันแล้ววางเป้าหมายเดียวกันหรือเปล่าว่ายูไนเต็ดต้องการติดท็อป 4 แล้วรูเบน อโมริมล่ะเข้ามาเพื่อพาแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดจบเป้าหมายนั้นจริงๆหรือเปล่าหรือเขาเข้ามาเพื่อเซตระบบทีมเพื่อฤดูกาลหน้ากันแน่เพราะถ้าเกิดเราย้อนดูครับว่ารูเบน อโมริมเวลาเขาสัมภาษณ์เวลาเขาพูดเนี่ยเขาก็มักจะบอกว่าเขาต้องการเวลาเขาต้องการสร้างทีมเขาต้องการการเปลี่ยนแปลงทีมแม้กระทั่งหลังจบเกมกับอิปสวิชก็อย่างที่บอกว่าเขาพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงมาตั้งแต่วันนี้ยอมเจ็บยอมปวดหน่อยเพื่อที่ปีหน้าเนี่ยเราจะได้เปลี่ยนแปลงไปจากวันนี้จะได้ไม่เกิดอะไรเดิมๆขึ้นมาอีกทีนี้ครับถ้าเกิดว่าการพยายามปรับทีมแล้วถ้าเกิดมันไม่ได้ผลลัพธ์ขึ้นมาล่ะสมมติยูไนเต็ดอย่างที่บอกไปเมื่อตอนต้นเลยว่าเล่นไปสัก4เกม5เกม6เกมผลการแข่งขันมันไม่เป็นที่น่าพอใจยิ่งเล่นคะแนนยิ่งห่างจากท็อป 4 ยิ่งเล่นคะแนนยิ่งห่างไปเรื่อยๆบอร์ดบริหารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะยังอนุญาตให้รูเบน อโมริมทดลองทีมต่อไปหรือพยายามปรับระบบให้มันเป็นแนวทางของเขาต่อไปหรือจะเลือกว่าให้ปรับเอาผลการแข่งขันไปก่อนแล้วมันจะวนกลับมาสู่ลูปเดิมๆเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในยุคเอริก เทนฮากหรือเปล่าจุดนี้น่าสนใจครับว่ากุนซือที่มีแนวทางชัดเจนอย่างอโมริมเมื่อเข้ามาเขาต้องการเวลาเขาต้องการทรัพยากรนักเตะและเขาต้องการการสนับสนุนจากบอร์ดบริหารแต่บอร์ดบริหารในสโมสรระดับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะสามารถรอได้หรือสามารถทิ้งฤดูกาลหนึ่งไปได้จริงๆหรือเปล่าจุดนี้ผมว่าน่าสนใจมากๆพูดตรงนี้มันอาจจะเร็วเกินไปผมว่าเดี๋ยวเรารอดูกันดีกว่าว่าถ้าเกิดผลการแข่งขันต่อจากนี้สัก3เกม5เกมหรือ6 7 8เกมมันไม่เป็นไปตามที่คาดหวังหรือมันยิ่งเล่นยิ่งเก็บคะแนนได้น้อยแล้วห่างไกลจากท็อป 4 อย่างที่บอกไปผลที่ตามมาในหน้าสื่อมันจะเป็นแบบไหนรวมถึงบรรยากาศทีมชุดนี้และการจัดตัวของรูเบน อโมริมจะยังชัดเจนในแนวทางหรือเปล่าผมว่าจุดเนี้ยถ้าเป็นส่วนตัวผมเองในฐานะแฟนบอลยูไนเต็ดผมรับได้กับการที่อโมริมต้องการเซตทีมอยากให้เขาใช้ฤดูกาลนี้เพื่อเป็นการทดลองทีมให้เต็มที่ แม้ใจลึกๆจะหวังว่าเฮ้ยอย่างน้อยเนี่ยขอให้ทำคะแนนไปให้ได้ top 4 เถอะแต่ถ้าเกิดว่าสุดท้ายแล้วมันต้องเลือกทางใดทางหนึ่ง top 4 ด้วยแล้วก็เซตทีมด้วยมันไปด้วยกันไม่ได้จริงๆสมมุติโอเคครับผมยอมรับได้กับการให้อโมริมเซตทีมไปเลยเลือกตัวคัดตัวแล้วต้องคัดให้ชัดเจนจริงๆแต่ฤดูกาลหน้าคุณจะเจองานที่ยากมากๆแล้วมันจะกดดันมากๆด้วยเพราะผลลัพธ์จากฤดูกาลแรกมันไม่ประสบความสำเร็จแต่ถ้าเกิดว่าสุดท้ายรูเบน อโมริมเลือกจะมาคนละครึ่งทางมาเน้นเก็บผลการแข่งขันไปก่อนแล้วยูไนเต็ดไปได้ตามเป้าหมายตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีน่าชื่นชมกันไปแต่เราก็จะไม่แน่ใจว่าระบบการเล่นของรูเบน อโมริมมันจะมาตอบสนองกับแมนยูไนเต็ดหรือมันจะมาใช้งานกับยูไนเต็ดได้จริงๆเมื่อไหร่อันนี้ก็เป็นคำถามที่รอติดตามกันแฟนๆยูไนเต็ดตรงนี้คิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้ครับถึงตรง